อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเป็นเรื่องของ Kings Cup ที่โหยิ่งพูดยิ่งได้หลายเรื่องเพราะว่ามันต่อประเด็นได้มากเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยผมเห็นอะไรหลายอย่างจากการลงไปทำเองที่ที่สงขลาตอนเกมแรกที่เจอฟิลิปปินส์และฝนตกหนักมากเห็นอะไรหลายอย่างมากมายเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แก่แฟนๆที่เฮ้ยปันใจมาเชียร์ทีมชาติมากขึ้นแล้วหรือว่าบางคนที่มองว่าเอ้ยกระแสก็แค่นั้นแหละจุดได้แป๊บนึงเหมือนจุดแก๊สอะไฟฟูแล้วก็เดี๋ยวดับไปถ้าเกิดกระแสมัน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 ก่อยากเนี่ยแต่ผมมองกลับกันว่ากระแสจะก่อง่ายขึ้นถ้าเกิดทำตามแบบนี้นะครับก็มองอยู่สามอย่างครับกับศรัทธาแฟนบอลนะครับข้อแรกครับข้อแรกผมได้ไปคลุกคลีกับแฟนบอลขาประจำนะอาจจะเป็นแค่กลุ่มหนึ่งจริงๆมันมีหลายกลุ่มแหละมันมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ตามมุมต่างๆแต่กลุ่มเนี้ยเห็นประจำ กับทางทิศเหนือของสแตนทุกครั้งเลยก็คือกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับเขามีระบบการจัดการการดูแลกันของบางส่วนที่สามารถลางานไปได้หรือว่าแบบ เหมือนทับหน้าที่จะเอาอุปกรณ์ไปไปตีกงตีกองป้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 งแล้วก็มารอสมทบจากบรรดาแฟนบอลกลุ่มใหญ่ๆที่จะเดินทางตามมาเข้ามาเนี่ยคือพวกเขามีระบบจัดการดีมากซึ่งกลับกันนะครับตอนนี้คือเรายังเห็นว่าศรัทธาแฟนบอลมันได้แค่ในบางพื้นที่จริงๆโอเคในสงขลาเนี่ยร้อยละแปดสิบห้าละกันเป็นแฟนบอลแถวๆนั้นแหละในโซนนั้นๆมาดูแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเดาจากสายตาคือคนที่มาจากที่อื่นอยากไปอยากไปแบบ one day trip ไปเที่ยวไปดู เอ่อตลาดนัดเก่าใช่ไหมไปดูนั่นดูนี่เกาะยงเกาะยอไปหาดใหญ่ไป nightlife โอ้โหคือมันมันตอบโจทย์ครับผมว่างานนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันอาจจะดูน้อยแต่ถ้าเกิดไปจังหวัดอื่นๆที่มันเป็นหัวเมืองเนี่ยมันจะได้เพิ่มมากขึ้นแน่ๆก็มีแกนหลักอย่างเชียร์ไทยที่เขาจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมคือเอากองกองไปสร้างความฮือฮาได้บ้างก็เชื่อว่า ตอนนี้เนี่ยแฟนบอลก็เริ่มจะมองการกลับมาดูบอลแล้วยิ่งเป็นช่วงหน้า หนีฝนแล้วนะครับเป็นฤดูหนาวเนี่ยสามเกมในบ้านอาเซียนครับผมว่าน่าจะมีคนไปดูเยอะขึ้นแน่ๆถ้าเกิดว่าการจัดการที่ราชมังมันดีนะครับ โอ้ก็ข้อนี้ตอบยากว่ะเรื่องของการราชมังมัน เออยังไงดีวะนะครับอ่ะโอเคต่อมาที่ข้อสองครับศรัทธาแฟนบอลกลับมาเพราะว่านักเตะเล่นเพื่อคนดูคนดูเชียร์เพื่อนักเตะนะครับเกมนี้มันเห็นภาพหลายอย่างคือหนึ่งครับเกมแรกกับฟิลิปปินส์เนี่ยฝนตกหนักมาก เลื่อนไปชั่วโมงหนึ่งคือฝนมันตกไม่นานหรอกประมาณ ยี่สิบห้านาทีแต่มันตกแบบไม่เห็นทางเลยนะแบบเม็ดฝนหนักมากไม่เห็นทางเลยถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์ปลิวแน่นอนและยิ่งอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยลมมันตีตลอดเวลานะครับมันก็ อาจจะเป็นอุปสรรคต่อแฟนบอลแต่ก็ลงไปแอบกดเงินใต้สแตนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมอาจจะหายไปราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากความจุเดิมประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ก็ยังแบบเฮ้ย ก็ยังได้อยู่นะครับและผมเชื่อว่าคือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมันน่าจะ ตอบโจทย์ได้ในหลายๆอย่างแล้วนะครับได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยรักรักนักเตะจริงแล้วนักเตะเนี่ยไม่ทำเป็นธรรมดาครับปกติบางเกมเตะไม่ค่อยมีคนดูเตะ สโมสรเนี่ยมาดูไม่เยอะบางทีมอยู่ทีมไม่ได้ทีมใหญ่แฟนบอลหักจางไปเยอะพอมาเจอโหมดเนี่ยคนดูสองหมื่นคนเต็มสนามเนี่ย เล่นเต็มที่ครับมั่นใจเพื่อแฟนบอลเฮไปยังก็มีคนตอบรับมาเสียงถึงแฟนบอลแล้วก็ยิ่งตอนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จจะกลับโรงแรมเนี่ยโอ้โหยัง เต็มเลยยืนรอเจอนักเตะกันเห็นแค่เงาก็ยังดีคือแบบนี้มันทำให้นักเตะเนี่ยมันเหมือนแบบมีคนหนุนหลังอ่ะมันก็พร้อมจะสู้ต่อได้อย่างที่เจบอกว่าทุกคนที่เชียร์มาเนี่ยอาจจะไม่เจอหน้ากันแต่สัมผัสได้ก็นั่นแหละครับคือคือสิ่งที่มันตอบได้ดีว่าศรัทธามันมีอยู่ครับแต่แค่ไม่ถูกขุดขึ้นมาแล้วก็ข้อสุดท้ายครับเรื่องของแฟนบอลนะครับ ยังมั่นใจอยู่ว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นจังหวัดที่มันสามารถบูมได้เนี่ยยังไงเสียคนที่มันอยากไปมันไปแน่ครับคนที่มันอยากลาหยุดมันไปแน่มันวางแผนแน่ถ้าเกิดไม่ปรับโปรแกรมแบบนี้คือโอเคการเปลี่ยนวันจากเดิม วันหนึ่งขยับถอยมาวันหนึ่งอาจจะมีเหตุผลเบื้องลึกที่มันพูดไม่ได้พูดไปอาจจะคอขาดแต่ก็ก็ ก็ เป็นความโชคร้ายละกันที่โปรแกรมมันลงไม่ตรงเราต้องปรับโปรแกรมกันเป็นแบบที่เห็นไปมาเตะศุกร์กับจันทร์ แต่กลับกันนะครับมันก็อาจจะพอช่วยได้กับการวางแผนวางหมากในการไปจังหวัดต่อไปเช่นให้มันคล่อมเสาร์อาทิตย์ให้คนดูได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันหนึ่งวันมาดูบอลต่อให้มันเกิดเป็นทริปให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือหลายคนอาจจะไม่เคยสัมผัสการไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไปดูบอลไทยด้วยผมเองก็ได้โอกาสไปมาบางที่ซึ่งก็ได้วางแผนแล้วถ้าเกิดวันแข่งขันมันชัวร์เวลามันชัวร์สนามมันชัวร์เนี่ยยังไงคนที่ยังอยากไปดูเนี่ยเขาก็เอาแผนนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้หรือว่าจังหวัดที่มันเป็นจังหวัดท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยแล้วอยากจะเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยขอนแก่นผมว่าโอกาสกลับไปขอนแก่นมีนะถ้าเกิดไม่เตะช่วงฝนอ่ะแล้วก็ อีกหลายที่อ่ะมัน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 พร้อมเลยอ่ะมันสามารถสร้างโปรแกรมสร้างทริปได้เพราะจังหวัดที่แบบอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ศรัทธาเยอะเช่นผมตีเป็น เอ่อศรีสะเกษนะครับตีเป็น อ๋อเยอะอ่ะคือมันนึกแล้วมันมันมาได้เรื่อยๆครับมันก็ มันก็เป็นไปได้หมดละกันก็เชื่อว่าถ้าเกิดคิด ไตร่ตรองเพิ่มเติมเนี่ยแล้วไปที่อื่นบ้างเนี่ยผมว่าตอบโจทย์แน่ๆบางสนามบางจังหวัดสนามเล็กโว้ยไม่พร้อมเตะแบบ A match หรอกก็เอาตังค์ไปปรับสิเอาเงินลงมาให้เขาเขาจะเอาตรงนี้มามามาปรับปรุงเผื่ออนาคตเราอาจจะมีสนามแข่งขันที่พร้อมใช้ ในแมตช์ A แมตช์หรือว่าแมตช์ friendly บรรดาชาติต่างๆอยากมาใช้งานเนี่ยมีมากขึ้นเพิ่มตังค์ได้เหมือนที่ บี จี ทำอยู่คือปรับปรุงสนามตัวเองให้ดีแล้วก็สโมสรต่างแดนอยากมาอยู่แล้วก็มาเป็นฮับที่เมืองไทยกับที่ทางทาง บี จี เขาอาจจะเงินถุงเงินถังไม่เท่า บี จี แต่ก็สามารถปรับปรุงได้เริ่มจากสมาคมเนี่ยลงไปก้าวแรกให้เขาเขาจะหาก้าวต่อไปได้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับข้อคลิปที่สองประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเอาเป็นมองต่อเซนเซอิชิอิเลยแล้วก็พูดถึงเดือนหน้าหน่อยเดือนหน้าเป็นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยโปรแกรมออกมาแล้วว่าเจอเลบานอนกับเจอเยเมนเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ไหมจะได้พร้อมเชียร์ต่อไหมเดี๋ยวมาพูดในออกคลิปหน้าครับ